แฟนคลับแม่นวลนางแม่ยายนวลนางมาแล้ว
แม่ยายนุ่นนางนางนวลก่อยเอ้ย
เออ โอ้ยเราว่าจังไหน
มาเราลำม้วนม้วน
ตี
เออ
ว่านแม่ถามหาว่าซั่นว่า
เออไอ้
เออ
ถ้าว่าไอ้นัดไปเอิ้นมาลำแน่เราลำดีดี
ใส่ ได้ยินว่าใส่ละแม่นวลนางพะนะว่า
เออ
หุ่นไปแล้วเอิ้นหาแม่แม่นอยู่หุ่น
แต่เสียกะแรงลำดีดีหมู่บ้านเออผู้ใดนอว่าไอ้นัดว่า
ไปเลยบ่ ตี
คือมันผู้นางนั่นว่าแล้ว
เออ
ซื้อบ่นั้นตั้งเตยเนาะแม่เนาะ
แล้วผู้หายบ่ผู้หายนะผู้ดีขนาดข่อยว่า
ตี
ซื้อบ่นั้นตั้งเตย
ขนาดแล้วลุงจะเสียกะแรงกับผู้ดีข่อยว่า
ตี
เออ
ค่ะ
แล้วใจ
นั่นนั่นเบิ่งเอามัน
ขอบคุณหลายพ่อ
แล้วมันสิ่งละไล
ขอบคุณหลายสำหรับแม่พ่อยเนาะค่ะเปิดมานางคนว่าโอ้ยเมื่อวานก็มาฟังแม่ยายม่วนนางเขานะ
เออไม่ใช่นางนวลเขาว่าจะดอกนวลนางนางนวล
แล้วลงเสียบกับกระแรงมาล่ำจะมามวนหลายข้าไปเฮ็ดหนึ่งเขาอยู่แม่แม่ว่างัน
เฮ็ดนั่งกินแซ่บแล้วบ่แล้วยังล้ำดีอยู่ข่อย
เขาจะเลยไปเอื้อนมากเลย
ตี
แล้ววางสิแม่
จานพ้นสำบายดี
อาว่าแม่พ่อยมามาล่ำมาคอยฟังอีแม่พะนะ
ตีโอ้
ไอ้นัดอยู่ใส่ผู้บอก
รูปล้อกันเนาะเขาจำมาเลย
ไอ้นัดไปเอื้อนไม่ได้ไอ้นั่นก็มาแม่แม่จ้า
แม่
จ้ะ
ไอ้นัด
เอาไว้พ่อในแม่เราจะว่ามันตั้งเตยพร้อมกันนะแม่เนาะนางซ่อมมีแห้งสะกอนจ้า
นี่มาทันมาบ้านจักเทียเขาว่า เออไปปวดเยี่ยวเราไปย่างออกไป
มองหันใส่สุด ใส่สุดสวยได้บัด
เป่าจะบาดแค้นดวงนี้ละสิเสียงเขาอยู่แค่นั้นเนี่ยแค่สิบแค่แปดหรือแค่เก้า
เพิ่นทั้งไปเฮ็ดอันทั้งไปต้อนรับครับสู่หมอลำทั้งไปต้อนรับชาวบ้าน
โอ้พอดี
แม่น
มานี่แล้วทั้งเฮ็ดแนวกิน
อาเสียจะกันหัวไม่ก็ได้เจ้าผู้ใดบาย
เอา
อย่ามาเหือนซ้ออยู่ดีนะ
สร้างหัวมาแต่แม่จะน้อยดอกเสียดายเด้เสียดายไฟสิไม่ถิ่มสองหิมสิเป็นเท่าสองบาทมันเต่าเขาสิถิ่มใส่ไฟพะนะ
เออแม่
ถ้าเขาเจ้าเห็นไปรวดแม่
เจ้าเจ้าเหมารอบแล้วนะแม่เนาะ
ภาษาสังขารร่างกายเขาดอกตายไปแล้วเป็นไฟเป็นไม้ตัว
เหมาพุ่นน่ะ แม่พ้อยเหมาเด้อ
ตัว
เออ
หลวงพ่อไปพุ่นแล้วล้ำอยู่ดีข่อยก็ใส่ชุดขาวมากกว่ากับมานั่ง
เออ มันมีเวทีสองเวที เวทีนี่แม่พ้อยเหมารอบ
จ้าจ้า
โอ้ย แม่เสียงดีป่ะแม่
เออดีแล้วดีแล้ว
โอ้ย น้อง
ผู้หายก็ว่าผู้ดีกระดอก
เออ
เอ้
แต่เรามาใส่ซอยนุ่งเสื้อกระแลงก็ว่าผู้ดีขอกันแล้ว
ยน้อ
ใส่เสียว่ากระแรงดี
เออเมื่อวานนี่เรามารับนุ่งสินแบบคือเจ้าเดี๋ยวเราก็เห็น
เออ
ไอ้นั่นเรารับก็เป็นแต่ว่ารับมวน
อันนี้แม่พ่อยเอ้ยอันนี้แม่นวลนางกายสวยพรให้พรใช้อันยิ่งใหญ่เด้อแม่เด้อความเจ็บกายอะไรความไข่ให้ห่างหาย
รับกับนางน้อยๆอายุสิบปีนะแม่หมู่บ้านนี่
อุบาทหายไก่ห่างแสนว่าที่ข้ายุโกโหตุสัพพทาบุญจงมาเป็นกำแพงแวดเรา
ไปส่งเงินให้อยู่ก็ไม่เยี่ยม
เป็นชัดกัน
ลำเลียง
ว่าแม่พ่อยเอ้ยแสงเอ๋ยแสงอย่าสูญเศร้า แสงเอ๋ยแสงอย่าสูญเศร้า
มาขึ้น
จะลอยสาวพรรษา
มันตั้งหมู่แล้วติแม่
ตนเจ้าอย่ามอง
จ้างหมู่เพราะว่าเรารับมวน
ติ
มน แม่จิตน้ำเด้อแต่สังขารของคนเกิดมาแล้วต้องเท่าเก็บแล้วกะเราตายเจ้าได้ฟังสบายในศาสนานั้นเป็นพลังแรงใจได้เลื่อมใสศรัทธายิ่งเจ้านี้ไอ้งูบ่ลงผู้พ้นสอนกล่าวว่าสังขารของเฮา
แต่ยังกินแซ่บแล้วบ่แล้วยังรับมวนอยู่บาง
บ่มีแนวสีเที่ยงมันหันปีแม่นเทียนทรงคือมดแดงใต้เขาดงเกิดแล้วแก่เก็บตายกำนำไปแสวงผลเลยแต่วนเวียนเกี่ยว มีแต่เที่ยวทางเวิงในสาหัวแม่น้ำใหญ่
เสียงดีป่ะแม่
เสียงดี
ลอยข้ามไปบ่ได้ติดน้ำแม่กระแส
มารับไปฟังไปไป
องค์สัพพัญญูเพิ่นบอกทางซอยแก่คุณพ่อแม่ได้เดินตาม
ก็ไปหันมือนี่มานี่จักเทียบอบอว่าจัก
เฮ็ดไปนำคำสอนเจ้าก่อนท่านมาไว้ บริจาคปัจจัยค่าไม่เป็นทุนค่าแปลงนาวาพ้นผ่านข้ามโอคะสงสารในภายการข้างหน้าอย่าขาข้างแม่นาทีแม่นเจ้าอยู่โลกนี้เศร้าคำไม่สุขสันต์เด้อแม่จ๋าเด้อ ทุกขึ้นวันเกษมสีอยู่ดีสบายงาม
เจ้าบ่ได้มาตักบาตรไปหาหมอ ไอ้แล้วไปหาหมอไปหาหมอมา
ดวงมโนยามองเศร้าให้สดใสส
สาธุ
ดซื่น
สาธุ
บ่มารับหรือตื่นให้มีสุขตลอดเรื่อยสำราญเลื่อนอยู่บ่เศร้า ขอเชิญเด้อ ขอเชิญองค์พระเจ้ามาปกเสียนเก้ากระหม่อมคุณพระธรรมยุต ระวังไว้ดอกหมูไผ่คุณพระสังโฆได้ปกเกตเกษาผลกินทานภาวนา ให้ซอยน้ำเป็นชัดกัง แม่นสีนอนหรือลมยืนเดินจะลำบากจะมีความทุกข์ยากหายมันกาให้ไป ด้วยผลท่านนี้จะมีเดชสักดามีฤทธาแข็งแรงปราบผลมันหายทรัพย์ภัยทั้งข่ายทั้งหลายจะมาลวงด้วยแม่เด้อทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นต้นว่าแก้วเก่าไหลเก่าอังสถานเฮ็ดหน้าปีให้สมหวังทุกด้านการทำให้ได้ผลหลายการซื้อขายง่าย ให้กอง คือเสมอตามร่ำรวยตามมโนมุ่งสมหวังคู่สุยางเด้อแม่เด้อรัตนตยังสามพระไตรน้อยแก้ว บันดาลให้แม่ดังใจไปทั้งเหนือและใต้ไปห่างไกลหนีของก็ดีทั้งหลายอ่านว่าภัยทั้งปวงให้ห่างหายโตทานซุ่มลูกหลานเล่นหล่อนอย่าเกินคำสอนสั่งเด้อแม่จ๋าเด้อลูกหลานอย่าไปติดเต่าติดยามาเด้อแม่เด้อ อย่าลวงทำปาปังทำอะไรไกลได้ สมปรารถนา อันว่าโลกาไก่วัดใดอย่ามา พาง เด้อแม่เด้อ ให้คุณแม่อายุยืนก้าวหน้า เป็นโพแก้ว แม่นหอมเย็นเป็นพ่อแก้วแม่นหอมเย็น เด้อ แม่เด้อ นอ ให้คุณแม่อยู่ดีไม่แห้งเด้อความเจ็บ